สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannอยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ทาง Livetopia เขาได้อัปเดตบ้านมาใหม่นะคะ เป็นบ้านในเกาะ Dreams Island เนาะ ซึ่งวันนี้นะคะทันก็จะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ ซึ่ง เราจะขับเรือดำน้ำไปนะคะ ขับไปแล้ว เราเจอคุณแมวด้วยค่ะ นะคะ รีบไป รีบมา ขึ้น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  ขึ้นเสร็จปุ๊บ เราจะจอดเรือดำน้ำนะคะ กระโดดจึ๊ก มาแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านเอานี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยว <laughs> โอเคนะคะ เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่คุยกันนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้จะมีห่วงยางชูชีพนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น แค่นี้เหรอ ที่วางแจกันดอกไม้ อ๋อ เป็นลิฟต์นะคะ อ๋อ นึกว่ามีแค่นี้ไม่ต้องมีดีกว่านะคะ แต่ก็สวยดีนะคะ เนาะ เป็นไฟรูปหัวใจ สวยที่วางคอลเลกชันค่ะโต๊ะทานอาหารนะคะ ทานได้ถึง 4 คนทีเดียวเชียวค่ะ แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนช่วยตอบทันทีค่ะว่า เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้อาหารเนาะ เครื่องน้ำปั่น เครื่องอบนะคะ เตาอบที่ทำอาหารอบนู่นนั่นนี่ได้นะคะ เนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูตรงที่ระเบียงนะคะ เอามันออกไปได้ไหมเอ่ย ออกได้ไหม สงสัยเราต้องออกไปดูข้างนอกค่ะ นะคะ ให้เรามาตรงนี้ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ก็จะเห็นข้างใน เนาะ ข้างนอกตรงนี้ก็จะมีเป็นไฟเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ทำไมแมวตัวใหญ่จังอะ แมวมันตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รีวิวต่อ โอ้ยทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ มีธงใหญ่ด้วย เกี่ยวกับโจรสลัดหรือเปล่า เดี๋ยว เราต้องเอาขึ้นไปไว้บนนู้นหรือเปล่าคะ นั่น เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น2 เผื่อเราต้องเอาไปวางค่ะ ทางขึ้นตรงนี้นะคะ โอ้ว้าว กินน้ำมะพร้าวสักนิดนึงนะคะ ดื่มเนาะ อันนี้ทานขึ้นไม่ได้อ่ะ เอาไงดี อ๋อ มันปีนได้ค่ะทุกคน นี่ มันปีนได้ค่ะ เราก็ปีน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  ปีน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  แล้วก็ปักค่ะ แล้วก็ความลับก็จะออกมาค่ะทุกคน เอ๊ะ เราต้องทำไงอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ เป็นดาบนะคะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เราจะต้องขุดหรือเปล่าคะ น่าจะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านขอเอาที่ขุดแป๊บนึงนะคะ ขอเอาที่ขุดก่อนเนาะ จะได้มีที่ขุด นะคะ เราก็เอาที่ขุดออกมาเลย เดี๋ยวมีคนพายเรือด้วย โอเคเจอที่ขุดแล้วนะคะก็ขุดเลย เราได้กล่องของขวัญแล้วแหละ เดี๋ยว มึนหัวไหมคะเนี่ยถามจริง วนไปวนมาอยู่รอบเกาะเนี่ย อ๋อมันก็มีเศษเรือเศษไม้อะไรอย่างนี้พังนะคะก็เก็บเลย เราได้เหมือนเป็น factory นะคะโรงงานเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขาพายเรือนี้ไปนะคะเสร็จเราก็หนีค่ะหนีเนาะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่โยคะอะไรอย่างนี้สูดบรรยากาศตอนเช้านะคะเห็นเรือเหาะนะคะเห็นสนามบินอะไรอย่างนี้เนาะมันเลือกวิวได้ดีมากเลยนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนอะไรอย่างนี้นะคะห้องน้ำค่ะเอ๊ะชั้นล่างเรารีวิวไปหมดหรือยังเหมือนจะรีวิวหมดแล้วนะคะอ่ะรีวิวหมดหรือยังเอ่ย บ้านหลังนี้นะคะก็ เดี๋ยวนะท่านขอดูก่อนว่ามันจะมีนอกเหนือจากนี้ไหมเผื่อท่านไม่ได้รีวิวหรือขาดตกบกพร่องอะไร โอเคค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทำไมกระจกกลายเป็นสีดำอ่ะอ๋อสะท้อนอยู่เนาะโอเค อ๋อมืดแล้วเหรอ ก็อุ๊ยมีชั้นบนสามารถขึ้นไปได้ด้วย <laughs> ตลกจังเลยตลกจังเลยนะคะเราต้องขำคือเราต้องขำใช่ไหม เราว่าเราต้องขำแหละทุกคน นะคะตรงนี้จะเป็นที่อาบแดดนั่งคุยกันกินขนมขบเคี้ยวนะคะ จะมีทางขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่า ถ้าจะขึ้นไม่ได้หรือว่าขึ้นได้ โอเคขึ้นไม่ได้เนาะเดี๋ยวท่านจะอึ๊บโอเค เขายังโอเคอยู่ใช่ไหมคะหมุนขนาดนี้โอ งั้นเราจะปิดคลิปบนตัวเขานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากท่านด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายอุ้ย